วัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีนะครับ กลับมาอีกครั้งกับผม เพราะว่าผมหายไปนานเลย แต่ตอนนี้วันนี้ผมได้ของมาจาก ประเทศจีนนะครับผม ซึ่งผมสั่งมาจาก Lazada นะครับผม ผมสั่งมาจาก Lazada ได้มาในราคา เก้าพัน บาท นั่นก็คือ คอนโซล Switch นั่นคือเกม Nintendo นะครับผม เป็น เอ่อ เขาเรียกว่า Limited Edition ซึ่งนานแล้ว น่าจะปีสองปีแล้ว แต่ว่ามันเป็นความตื่นเต้นของผมที่ผมได้มา ไป เราไปแกะกล่องกันดีกว่า ที่ถ่ายคลิปเพราะว่า เผื่อมันจะมีปัญหานะครับผม แต่ก็ยังไงก็นะ โอเค อย่าไปสนใจมัน <laughs> อะไรลูกสาว โอ๊ย แกะไงเนี่ย แน่นมาก ไม่เลีย อืม สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะกัน อืม สวัสดีค่ะ อืม แกะ แกะแล้วกล่องข้างในค่ะ โอ้ นี่กรรไกรไม่คม โอ๊ย โอ๊ย แกะไม่ออก แกะไม่ออก อืม อืม รำคาญ ถ้าเปิดออกมาข้างในไม่ใช่เป็นของที่สั่งแล้ว โอเค เสร็จละ นี่ นะ อ่ะ โอเค นี่เป็นใบเสร็จนะครับผม อย่าไปสนใจ สิ่งที่สนใจก็คือตึงตึง Nintendo Switch นะครับผม Limited Edition Animal Crossing นะครับผม อ่ะ โอ้ยเหี้ย อ่าฮะ โอเค อย่าไปสนใจมัน โอเค ข้างในไม่มีอะไรละ มีแต่กล่อง เนาะ โอเค โอ้ กล่อง กล่องยับไปนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวได้ กล่องมีรอยยับอ่ะ เอายับสองข้าง เสียดายอ่ะ กล่องยับแล้วอ่ะ ดูไม่ค่อยนั้น โอเค ส่งมาจากจีนนะ ก็ ถามว่ามีประกันไหม ก็น่าจะประกันเมืองจีนนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่รู้เหมือนกัน โอเคนี่นะ เป็นภาษาจีนหมดเลย เขียนว่าเป็นภาษาจีน ภาษาจีนทั้งนั้นเลย โอเค เราอย่าไปสนใจเลย มันบอกว่าของทั้งหมดมีทั้งหมดเก้าอย่างนะครับผม ก็เราไปเปิดกันเลยดีกว่า อ่ะ ข้างใน ข้างในนะครับผม มีทั้งหมดเก้าอย่าง เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ปึ๊บ อ่ะ ก็ control นะครับ หนึ่ง แล้วก็เครื่องเกม สอง มีอะไรนะ อันนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ปะ อ่ะ โอเค อันนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ สาม สายชาร์จ สี่ เอ้ย เต้าเสียบนี้เขานับเป็นอะไรวะ ไหนวะ อ๋อนี่ อ๋อ เต้าเสียบนี้เขาคือให้มานะครับผม เพราะว่าของไทยกับของจีนมันไม่เหมือนกัน โอเค เพราะว่านี่ ปลั๊กจะเป็นอันนี้ สามตา เขาให้ปลั๊กนี้มาด้วย มาเสียบ แล้วก็มี โอเค คอนโซลนะครับผม เป็นห้าละ โอเค คอนโซลห้า อันนี้เก็บ แต่ อืม ต่อไป นี้ อันนี้เขาเรียกอะไร ที่จับ ที่จับปะ Joy-Con เหรอ ไม่ใช่ Joy-Con ก็น่าจะเรียก เอ ซี เหรอ ไม่ใช่ อ่ะ อันที่เจ็ด Joy-Con นะครับผม มีสองอัน Joy-Con โอเค ต่อไปก็ อันนี้ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ มาดิบดีแล้ว อ๋อ ที่ไว้เชื่อมกับโทรทัศน์ เขาจะเรียกว่า อันที่สี่ Nintendo Switch อะไรสักอย่างไม่รู้ภาษาจีน เขาเรียก dot dot อะไรใช่ไหม โอเค ก็อันนี้แหละ เอาไว้ตั้งหน้าโทรทัศน์ โอเค ของทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับผม ก็ สินค้าดูเรียบร้อยดี ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าก็เก็บดีกว่า เราเปิดเครื่องดีกว่า เปิดเครื่อง เปิดเครื่อง เราไม่รู้ว่า จอข้างในมันจะแตกไหมเนาะ แอบหนักกว่าที่คิดนะเนี่ย เปิดไงอ่ะ <laughs> เปิดไงเนี่ย โอเค นี่ Nintendo Switch โอเค ไป สิ่งที่ขาดไม่ได้คือจอยนะครับผม เพราะว่ามาถึงก็ให้เสียบจอยนะครับผม ก็ตามสไตล์นะครับผม ก็ด้านไหนวะ โอเค นี้ right นี้ left นะครับผม right left ใส่ โอเค โอ้ มีเสียงด้วย ตื่นเต้น อ่ะ <laughs> ต้องสังเกตว่าเครื่องใหญ่ขนาดนี้ เราอ่ะไม่ได้เล่นเกมอันนี้มานานแล้วอ่ะ เราเล่นตั้งแต่ที่เป็น เอ่อ พี เอส Vita นะครับผม ซึ่งเป็นของ PlayStation ต่างจากอันนี้มากเลย มีภาษาเป็นภาษาอังกฤษ อ๋อ ไม่มี อ๋อ มันก็ไม่มีภาษาไทยอยู่แล้วนะ แต่เราจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ โอเค เราจะใช้ภาษาอังกฤษเนาะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ เราจะมาใช้ เอ้ย มันมองไม่เห็นอยู่ดีว่ะ เอาเถอะ ยังไงมันก็มองไม่เห็นเนาะ อย่าไปสนใจมันเลย โอเค มาดูผมดีกว่า <laughs> อ่ะ เป็นภาษาอังกฤษ ก็ A ตกลง เราอยู่โซนไหน เอาเป็น โซน ฮ่องกงไต้หวัน เราไปโซนเจแปนแล้วกันเนาะ โอเค เราไปอยู่เจแปน อืม agreement ยอมรับ ไม่ยอมรับเราก็เล่นไม่ได้ อืม โอเค อินเทอร์เน็ต โอเค อ่ะ เชื่อมต่อ รหัสอินเทอร์เน็ต จอมันกดได้ไหม อ๋อ จอมันก็กดได้นี่หว่า <laughs> โง่อีกแล้ว อ่ะ โอเค เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ตึ้ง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  <laughs> โอเค สมบูรณ์ successful connecting connected โอเค ยังไงก็เอาเป็นโตเกียวเนาะ เวลาโตเกียว Connect to ที วี Would you like to connect to a ที วี and play a larger screen เนาะ โอเค เอาไว้ later แล้วกัน Next use the right left stick select นะ อืม ไม่ next ไป โอเค เขาจะสอนวิธีใช้นะครับผม ก็คือข้างหลังสามารถ เรา อันนี้เป็นจอเล่นได้เลยนะครับผม ก็คือข้างหลัง ก็จะมีที่ตั้งจออยู่ แต่ว่าเราจะไม่ใช้แล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่าเครื่องมันก็ค่อนข้างหนักอยู่นะครับผม I use will be adding to the console นะครับผม โอเค เรามี use อยู่แล้วนะครับผม ก็ import use data for another console นะครับผม Select how you want to Do you have console นะ No โอเค Next ไปต่อ อัปเดต เราอัปเดตเครื่องด้วยนะครับผม ถ้าอัปเดตเราจะเล่นได้ไหม มันต้องเล่นได้ดิ เพราะเราซื้อของแท้มานะ อัปเดต complete อ้าว มึงยังไม่ทันทำอะไรเลย มึงอัปเดตแล้ว อ่ะ โอเค เครื่อง restart ไปแล้ว แผ่นเกมที่เราซื้อมาเล่นนะครับผม ก็ ลูกสาวนอนอะไรตรงนี้ นี่ เขาว่าเกมนี้มันเล่นไม่หนูอ่ะ มันเล่นไม่ค่อยสนุก Mario Tennis นะครับผม Tennis Edge ก็ที่จริงผมเคยเล่น Mario นะครับผม ที่เป็น Mario Tennis อ่ะ ก็คือนะ ชอบตอนนั้น อันนี้ back ที่หลังแล้วนี่ Create a new use อ่า ไม่ชอบสักอันเลยอะ น้องหมาเลยกัน use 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 อ่ะ โอเค โอเค เราไม่มีโน้นนี่ว่า เราจะไปเชื่อมต่อทีหลังแล้วกันเนาะ โอเค โอเค มันก็จะให้สร้างเป็น use ของตัวเองขึ้นมานะครับผม ก็สามารถสร้าง use อื่นไว้ด้วย เพื่อเวลาเราสามารถเล่นกับคนในบ้านนะครับผม โอเค ไป more game more feature more fun อ่า ออนไลน์ ก็คือเขาแนะนำให้ซื้อของผ่านออนไลน์นะครับผม อืม Set up is complete Push home อ่ะ โอเค จะมาหน้าเกมนะครับผม ก็ install game card or download software โอเค มันก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ เอาไว้เจอกันใหม่ จ้า ก่อนหน้านั้น เรามาลองใส่แผ่นนี้ดีกว่าว่าใช้ได้ไหม ผมมีปัญหากับเครื่องมากเลย ทำไมมันไม่ล็อกอ่ะ โอเคใส่แผ่นนะ ใส่แผ่นใส่แผ่น เฮ้ยมีเกมแล้วมีเกมแล้วมีเกมแล้ว โอเค เอาเถอะ เราจะไปเล่นละ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับผม โอ้ย ดีไม่ออก บ๊ายบาย ไว้เจอกันคราวหน้านะครับผม ก็ที่หายไปไม่ได้หายไปไหนนะครับผม ก็ ไปอ่านหนังสือ ก็เตรียมสอบราชการนิดหน่อยนะครับผม ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย